สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมีเคสเคสหนึ่งมาเล่าสู่ฟัง รถ Yaris นะครับ อีโก้คาร์ปี 2018 นะฮะรถจำพวกอีโก้คาร์นะครับผมเป็นรถที่ ประหยัดแล้วการตำแหน่งเกียร์คือ มันก็ไม่ค่อย smooth อยู่แล้วก็คือ เหยียบนะฮะ รถคันนี้ น้องเอสนะครับ ดีใจกับน้องเอสด้วย น้องเอสบอกว่าผมไป overhaul เครื่องมาแล้วหมดไปเป็นแสนนะครับ แล้วทีนี้พอ overhaul เครื่องเสร็จรถยังเหมือนสภาพเดิมคือไม่มีกำลังวิ่งไม่ได้ น้องทางศูนย์บริการแห่งหนึ่งบอกว่าต้องเปลี่ยนเกียร์เกียร์อีกเป็นแสน น้องก็เลยได้รับการติดต่อเข้ามาทางผมนะครับว่า จากสาขาหนึ่งมาที่ผมบอกว่าช่วยเช็ครถให้หน่อยผมก็ทำการเช็ควิเคราะห์ให้เสียงเครื่องก็จะดังนิดนึงเนี่ยขณะทำเครื่องยนต์มานะครับ แล้วก็ทำการเกียร์ ก็ณตอนนี้ เราวิเคราะห์เสร็จเราประเมินราคา ว่าจะต้อง overhaul เกียร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องวิเคราะห์งานก่อน ผมวิเคราะห์งานออกมาแล้วครับ ตัวนี้นะฮะ รถมาดูไมล์กิโลน้องบอกว่า60,000ตอนนี้60,000 60,000 65,600 กว่า ไม่เคยเปลี่ยนกรองเกียร์เลย ก็เลยทำการ ดู วัดกำลังอัดน้ำมัน ทางเดินน้ำมันไม่สะดวกนะครับ แล้วก็แรงดันความร้อน ดูที่ค่าสดนะครับ ให้พึงไว้ว่าค่าสดสำคัญมาก เสร็จปุ๊บอ่ะเราวิเคราะห์มาแล้วว่าความร้อนสูง ทางเดินระบบแรงดันน้ำมันไม่ดี เปลี่ยนกรองเกียร์เสร็จปุ๊บรถกลับมาวิ่ง smooth เหมือนเดิมเลยนะครับ กรองเกียร์ ขอแนะนำนะครับ กรองเกียร์กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเราถ่าย 5,000 กิโล ถ้าใช้น้ำมันเครื่องอย่างดีก็10,000 กิโลแล้วก็ถ่ายกรอง ส่วนน้ำมันเกียร์นะฮะน้ำมันเกียร์ผมก็แนะนำนะครับ 25,000 กิโล เปลี่ยนกรองไหมก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนก็ได้ เอาที่ 40,000 แล้วเปลี่ยนกรองหรือ 30,000 แต่ผมแนะนำนะเปลี่ยนกรองทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์จะดีกว่านะครับผม เกียร์เราก็จะยืดอายุการใช้งานแต่ทุกวันนี้เกียร์แพงนะครับ ทุกอย่างมันแพงไปหมดนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับ รถอีโก้คาร์นะครับผมทุกรุ่นนะที่ขับแล้วรถคันนี้มีการขับไปแล้ว ไม่มีกำลังเหมือนเครื่อง drop ลงไปเลย วิ่งไม่ออกนะ ฝากไว้ด้วยครับ